สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldoaround.com GOLDAROUND วันนี้จันทร์ 29 มกราคมนะครับ ราคาทองคำในสัปดาห์นี้เตรียมชนข่าวแรงๆเลยนะครับ ทั้งตัวเลขการจ้างงานรวมถึงการประชุม FOMC ครั้งแรกในปีนี้ของทางเฟดนะครับต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วแต่ก็เฟดน่าจะคงดอกเบี้ยแล้วครับ แต่ต้องมาดูการถ้อยแถลงของประธานเฟดหลังจากการประชุมนะครับ มาดูว่าแกจะพูดอะไรมาบ้าง นอกจากนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์ในทะเลแดงนะครับ หลังจากสหรัฐโดนโจมตีทำให้มีทหารเสียชีวิตไป 3 ราย ต้องมาดูว่าโจไบเดนจะมีการตอบโต้อย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับ มาดูมุมมองของคุณวิโรสินีแล้วก็ทางชายนิ่งโกเลยครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อราคาทองคำได้มากขนาดไหนนะครับ แล้วก็เทคนิคราคาทองคำในช่วงนี้จะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำเปิดจับแต่เช้าเลยนะครับ สัปดาห์นี้ข่าวแรงๆทั้งนั้นเลยมองไงดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเปิด gap กระโดดเมื่อเช้าก็ประมาณ5เหรียญเนอะ
อืม
แต่เขากระโดดไปปุ๊บเขาลงมาปิด gap เรียบร้อยแล้วการปิด
<chuckles> ครับ
gap แล้วไม่ได้หลุดโซน2018อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาจะมีราคาการดันราคาที่ไล่ขึ้นไปอีก
อืม
ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเขาเปิด gap จากสาเหตุอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องข่าวของทหารสหรัฐที่เสียชีวิต3บาดเจ็บ35
ครับ อืม อือฮึ
แล้วบังเอิญว่าคุณไบเดนเขาบอกว่าเขาจะโต้กลับ
อืม
แต่เหตุผลที่ตลาดเขายังไม่ไปเพราะเขายังไม่เห็น action นอกจากคำพูดเนาะ
อืม
ซึ่งตามหลักปกติแล้วว่าเทคนิคถ้าเราไปดูเทคนิครายสัปดาห์รายเดือนเนี่ยเขากดลง
ครับ
แต่ time frame เล็กๆอย่างเช่น1ชั่วโมง4ชั่วโมง1วันเนี่ยเขาพยายามทำ technical rebound คือดีขึ้นจากข่าวที่เขามา เหมือนคล้ายๆกับ breaking news นั่นแหละข่าวเขาเข้ามาเบรกแล้วพยุงทองทีนี้ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเทรนรายสัปดาห์ไม่ได้ก็คืออย่างน้อยถ้าขึ้นไปแล้วเบรก2033ไม่ได้ก็คือเป็นการเหมือนกับข่าว
อืมๆๆอือฮึ
fake มาให้ตกใจแล้วก็ rebound เพื่อลง
ครับ อือฮึ มันจะ rebound ได้ไกลขนาดไหนอะครับ
คือพื้นฐานทางเทคนิคจุดเปลี่ยนสำคัญคือ2033
อืม
ต้องอยู่บนพื้นฐานว่าคุณไบเดนเขาไม่ action นะถ้าไม่ action คิดว่าจะตันแค่ประมาณ33แล้วก็ย่อลงแต่ถ้าเกิดข่าวมันยังคลุมเครือเฮ้ยเดี๋ยวจะ action เดี๋ยวไม่ action เนี่ย อาจจะมีการเบรกเหมือนเบรกหลอก break false ขึ้นไป48
ครับ
2048แล้วถ้าเขาไม่ action จริงๆก็ต้องกดตามเทคนิครายเดือน ก็คือ rebound ขึ้นลงค่ะ
อืม อือฮึ สัปดาห์นี้ข่าวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโฟกัสยังไงดีครับ
เยอะเยอะมาก โฟกัสข่าว breaking news ก่อนอันดับแรกเพราะว่าเขาเบรกมาทำให้เปิด
อา
gap เนอะเราก็ต้องโฟกัสว่าข่าวเนี้ยมันน่าจะมีเอฟเฟกต์วันหรือ2วัน ถ้าวันหรือ2วันเนี้ยคุณไบเดนเขาไม่มี action ในรูปของแบบทหารเอาทหารเข้าไปหรือ
อืม
action อย่างอื่น
อืม
คิดว่าประเด็นนี้ก็จะจบไป แล้วก็มาเข้าตามตารางเรา ตารางเราเนี่ยก็จะมีวันพุธพฤหัสศุกร์ไล่เลย
<coughs> ครับ
ถ้าวันพุธก็เป็น ADP Non-Farm ตัวเล
<coughs>
ข การจ้างงานเนอะ
ครับ
ซึ่งการคาดการณ์รอบนี้ค่อนข้างต่ำ เรากลัวอย่างเดียวคือคาดการณ์ต่ำแต่ออกสูง
อืม เมอทำไมเขาเดี๋ยวนี้เขาคาดการณ์กันอย่างครั้งเนี้ยสัปดาห์ที่แล้ว GDP เขาคาดการณ์ต่ำมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
เออแปลกจังเลย
คืออาจจะเป็นด้วยความกังวลว่าถ้าเกิดสมมติว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดยืดเยื้อต่อไปหมายถึงคงระดับสูงต่อไปตัวเลขมันอาจจะฟ้องในรูปแบบที่ไม่ดีก็เลยคาดการณ์ต่ำไว้ก่อน
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดไปดูเฉลี่ยค่าสถิติที่ผ่านมาคือเขาคาดการณ์ต่ำแต่ตัวเลขออกสูงนะ สูงกว่าคาดแล้วผลลัพธ์มันก็ตรงข้ามถ้าคาดการณ์ต่ำมันเป็นบวกแต่ถ้าเกิดออกมาสูงกลายเป็นลบเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าออกมาพลิกล็อกอย่างนี้ล่ะเพราะว่าตัวเลขเขาจะมีวันพุธกับวันศุกร์ที่เป็นตัวเลขการจ้างงานของอเมริกาคาดการณ์ต่ำทั้งคู่เลยคาดการณ์ออกไปแย่ทั้งคู่เลยอย่าง
ใช่ๆๆ อะฮะ อืม ครับ อืม
ADP เนี่ยเดิมรอบที่แล้ว164รอบนี้คาดการณ์143ถือว่าต่ำมาก
ครับ
ถ้าพลิกล็อกก็คงจะมีการฟุบลงนะคะวันศุกร์เหมือนกันวันศุกร์ก็
อืม
Non Farm เดิมมันออก 216K เนาะแต่รอบนี้เขาคาดการณ์177ถามว่าอดีตเคยคาดการณ์ต่ำแบบนี้ไหมเคยแต่ตัวเลขออกมาดันสูง
ครับ อืม อือฮึๆ
เราก็เลยต้องระวังเรื่องแบบนี้ด้วยคาดการณ์ต่ำตัวเลขออกสูงนะคะ
มันจะไม่สูงกว่าครั้งที่แล้วแต่สูงกว่าคาดการณ์ถูกไหมครับ
ใช่สูงแค่สูงกว่าการคาดการณ์ราคาทองก็ย่อได้แล้วค่ะ
เออใช่ผมก็เลยแปลกใจไงอุ๊ยแล้วเขาคาดการณ์แบบต่ำมากๆเลยต่ำแบบโอ้โฮเรามองว่าโอ้โฮมัน under เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่คาดการณ์อะนะ
ถามว่า under เกินไปไหมไม่ under ถ้าลองมองในแง่ของ long term ว่าอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนี้แล้วสะสมมาเป็นเวลานาน
ครับ
มันก็จะกดภาวะเศรษฐกิจอยู่แล้วนะคะแล้วช่วงรอยต่อระหว่างเอ้ยเฟดจะลดดอกเบี้ยกับเฟดจะคงต่อไปอีกแสดงว่ามันจะมีรอยต่อระหว่างถ้าเกิดเฟดคงไปอีกนิดนึงจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเขาก็เลยหันมาคาดการณ์กันต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงหน้าเทศกาลถูกไหมคุณวิโรสินีตัวเลขการจ้างงานก็น่าจะสูงเปล่า
ส่วนใหญ่ต้นปี
เออเนาะ
จะเป็นต้นปีใช่ต้นปีแต่ปีนี้มันแปลกตรงที่ว่าคาดการณ์ต่ำมากปกติต้นปีของทุกๆปีจะคาดการณ์สูงแล้วออกสูงใช่
อืมนั่นน่ะสิ คาดการณ์สูง อาใช่อือฮึ แล้ว Non-Farm เอ๊ยไม่ใช่ Non-Farm FOMC
FOMC รอบนี้เราคิดว่า
ไม่น่าพลิกเปล่า
ไม่น่ามีอะไรค่ะเพราะว่ารอบนี้คือคนน่ะไปมองรอบเดือนมีนามากกว่าแล้วก็คิดว่าเดือนเนี้ยคงไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าเฟดคงจะไม่ส่งสัญญาณอะไรเพราะว่าความเสี่ยงในทะเลแดงยังมีความเสี่ยงของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็มีนะเปิ
อือฮึ อืม
ดหน้ากันมีแล้วก็ล่าสุดของอเมริกาเข้ามาแจมแล้วอะ
อืม
ในเรื่องทหารเสียชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะ action ยังไงเพราะฉะนั้นเฟดไม่น่าจะฟันธงอะไรค่ะคิดว่าไม่ให้น้ำหนักตรงนี้
ถ้าเกิดเจอโรม พาวเวลออกมาบอกว่าคงไม่ลด เดือนมีนาคมนี้ตลาดจะเอฟเฟกต์ไหมครับ
ถ้าลด
หรือว่ารับข่าวไปแล้ว
ราคาทองจะบวกถ้าลดราคาทองจะบวกแต่ถ้าเกิด คุณพาวเวลคลุมเครือราคาทองจะซึมลงได้คือเด้ง คือเราที่เราบอกว่าต้องดู
อืม
action ของคุณไบเดนวันสองวันนี้คือวันจันทร์วันอังคารก่อนที่จะประชุมเฟดถ้าคุณไบเดนเขาไม่มี action แสดงว่าเฟดเขาก็ยังไม่ผลีผลามที่จะตัดสินใจว่าจะลดจริงๆในเดือนมีนาถูกไหมคะเพราะประเด็นนี้มันน่าจะยืดเยื้อต่อเพราะไม่ใช่ว่าทหาร3นายเสียชีวิต35นายแล้วมันจะจบไป
อืม อื มๆๆๆ อือฮึ <clears throat> อามันเป็นความเสียหน้าด้วย
ถูกต้องค่ะมันคือการเสียหน้า
<chuckles> มันเป็นความเสียหน้าอืมๆ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับสร้างสถานการณ์ความคลุมเครืออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ความคลุมเครืออย่างเงี้ยก่อนเทศกาลตรุษจีนเวลาลงทอง
อืม
ทิ้งลงก็จะมีเหมือนกับว่า น่าซื้ออะเพราะเขามีประเด็น
อืม อือฮึ
ไม่เหมือนกับลงแล้วมันไม่มีประเด็นแล้วก็ปล่อยเขาลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เมื่อก่อน Shining Gold มองว่าแรงซื้อตรุษจีนก็ยังพอหนุนราคาทองอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่
สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้อะครับคุณโรเซนี
คือแรงซื้อตรุษจีนเป็น under ของความสามารถของเฟดนะ สมมุติว่าถ้าเกิดเฟดตัดสินใจมีท่าทีว่าเฟดจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยเดือนมีนาแรงซื้อตรุษจีนจะเป็นหนุนไปฝั่งเดียวกับการลดดอกเบี้ยไปทางขึ้น
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ความมั่นใจว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนมีนาลดลง แรงซื้อตรุษจีนจะมีผลน้อยลงไปเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าเขา under ไงคะเขา under
อืมๆ
คนก็จะมองว่าเฟดเอายังไง ต่อให้แรงซื้อตรุษจีนมาก็ต้องมีการเทขายอะเพราะว่าสุดท้ายเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ย
ครับ อะฮะคุณโรซีผมมองประเด็นนิดหนึ่ง
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมามันไม่หลุด low เดิม 2,100 ตรงนี้มีนัยยะไหม
ค่ะ สัปดาห์นี้จะมีนัยยะตรง 2018 เมื่อเช้านี้แหละ ที่เขาเปิด gap แล้วย่อลงไปปิด
อ๋อ
gap ปุ๊บ ราคาพยายาม rebound ขึ้นถ้าสมมุตินะคะ
ครับ
สมมุติ rebound ขึ้นไป 2033 แล้วยังไม่ผ่านแต่ย่อลงมาอีกครั้ง แต่ไม่หลุด 2018 แปลว่าเขาจะ rebound ขึ้นมาผ่าน 33 อาจจะไป 48 แล้วไปดูสถานการณ์ข่าวว่าเฮ้ยอะไรมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม อืม
มีการ action อะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มี action เราสามารถที่จะรอ Open Short ที่ราคาสูงอย่างเช่น 48 ได้ แต่ถ้ามี action short คงไม่ได้ คงไม่รอด
อืม
ก็คงต้องเปลี่ยนกลับฝั่งเป็นย่อ buy
นั่นคือในระยะสั้นถูกไหมครับ
ใช่เล่นระยะสั้นค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยเราประเมินว่าอะสมมุติวันนี้หรือพรุ่งนี้คุณไบเดนไม่น่าจะมี action อะไร ก็ดูเงียบๆนะ หลังจากที่ขู่ว่าจะโจมตีจะตอบโต้เนี่ยก็ดูเงียบๆก็รอวันนี้กับพรุ่งนี้
อืมๆ หรือต้อง รอช่วงค่ำหรือเปล่า
ถ้าสมมติรอวันนี้กับพรุ่งนี้ทำยังไงแล้วทองเขาก็ไม่เบรก33เนี่ย ตรง 33มีนัยยะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วและก่อนหน้า
อืม
เราจะเห็นว่าเขาขึ้น
อืม
test บ่อยมาก แล้วเขาไม่เคยผ่าน เวลาทิ้งลงก็ไม่ได้ยก
อือฮึ
low ยังไม่ได้ยก low ถือว่ายังไม่ได้ยก
อือฮึ
low ใหม่ ก็เป็นค่ะ
แต่พวก แต่ความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่ายังไงเขา action แรงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขายังมีเพราะเขามีปัญหาไอ้ตรงแถวไอ้อะไรนะตรงดันตรงไม่ตรงดัลลัสตรงข้างล่างอะตรงข้างล่างที่พรมแดนเม็กซิโกก็ปัญหาก็ค่อนข้างจะเสียรังวัดอยู่พอสมควรนะไบเดนช่วงนี้ถูกไหมครับ
แต่ไม่ใช่ ค่ะ แต่ต้อง action ให้ทันการ อย่างเช่นตอนนี้เทคนิครายสัปดาห์ราย
อาๆๆ
month เขายังเสียทรง แต่เทคนิคราย4ชั่วโมงลงไปราย4ชั่วโมง1ชั่วโมงเขาดูดีเพราะมีข่าวเมื่อเช้า
อืม
ถ้าใช้โอกาสจังหวะเนี้ยเปลี่ยนเกมของเทคนิครายสัปดาห์ราย
อืม
month ได้
อืม
จะกลับมาดูดีเลยทองจะกลับขึ้น
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตุ้มตามกันเลยแต่แค่ action ในเรื่องอื่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอกาสนี้เขาไม่ได้ทำสถานการณ์ให้
อื มๆๆๆๆ
trend week กับ month เปลี่ยน
ครับ
ก็ถือเป็นการ rebound เหมือน rebound ให้ได้มากขึ้นแล้วก็ลงอะ
อืม ครับก็ลงแค่นี้เนาะทองไทยครับทองไทยเมื่อเช้าผมอ่านดู
ใช่ใช่
Bloomberg บอกว่า เงินบาทลดลงไป 4% ตั้งแต่ต้นปีมาประเด็นเป็นยังไงบ้างครับประเด็นนี้
แข็งค่าขึ้น ตอนนี้เงินบาทต้องบอกว่าอาศัยเทคนิคเป็นหลัก เทคนิคเป็นหลักก็ส่วนหนึ่งเทคนิคก่อน เทคนิคเขาพยายามพักฐานขึ้น wave นะ
อืม
นับ3ลง4ซึ่งช่วงนี้เป็นรอบกรอบพักฐานลง4
ครับ
4เขาจะมีแนวฐานประมาณ 35.45 ถึง 40
อืม
แปลว่าถ้าเขาย่อลงมา ซึ่งวันนี้เขาย่ออยู่
ครับ
ถ้าเขาย่อลงมาไม่หลุด 35.45 40 เขามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปสูงกว่าเดิม
อะฮะ
ก็คือสูงกว่า
อะฮะ
35.90 แต่ถ้าเขาหลุดแปลว่าการนับ
อะฮะ
wave ตรงนี้จบแค่นี้ แล้วก็กลับมาแข่งอีก 20 ตังค์ แล้วก็พิจารณาว่า
โอ้โฮ
35.20 เนี่ยหลุดไหม
ย่อน้อยเหลือเกิน
ซึ่งจะสวนทางกับ Gold Spot อยู่แล้ว
ทำไมย่อน้อยมากเลยนะครับ3ลง4
พิจารณาเป็น step ค่ะ สมมติว่า
อา
หลุด 40 ลงมา 20 แล้วดูจุดนั้นว่าเขา sideway ออกข้างดิดกลับขึ้นได้ไหม เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเทคนิคไม่สามารถแบบดำรงยืนได้ยาวเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องมาอิงว่า
ครับ อะฮะเข้าใจครับ
เอ้ยเฟดจะเอายังไง จะลดหรือจะไม่ลดอยู่ดีค่ะ
อา ก็ยังไปอยู่ตรงนั้นอยู่เหมือนกันถูกไหมครับ
ค่อนข้างสูง
ไป
เราจะไปอิง
อือฮึ
เรื่อง เพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเกมด้วยที่ผ่านมาเขาขึ้นดอกเบี้ยมาตลอด แล้วจุดเปลี่ยนเกมมันก็จะมีการดึงเงินของโฟไหลเข้าไหลออกอยู่แล้ว
ครับ อืมๆ อือฮึให้กรอบเท่าไรดีครับทองไทย
ทองไทยเรามองว่าถ้าย่อมาดีมากเลย ก็ 33,950 ถึง 900 ซื้อเป็นจุดแรก
ครับ
ราคายังสูงอยู่
อืมสูงมากเลย
แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ได้เห็น 750 ถือว่าโชคดีมาก ก็ซื้อขึ้นไปแล้วก็ไป
โอ้ โฮ <chuckles> ใช้คำว่าโชคดีมากเลยครับ750มันสูงขึ้นมาเร็วจังเลยเนาะ
เรียกว่าเอาไว้เป็นการย่อเพื่อเล่นสั้นดีกว่า แต่ระยะกลางเราคิดว่ามีโมเมนต์ให้สะสม
ครับ
ที่สะสมแล้วเก็บได้ยาวกว่านี้ ถ้าระยะกลางจะเข้ามาเก็บก็ได้นะ แต่เก็บเพื่อปล่อยเก็บประมาณ
อืม
300-500แค่ช่วงนี้ค่ะ
อือฮึ
แค่ช่วงนี้
อือฮึอือฮึ
อาศัยพัวพันก่อนตรุษจีนเนี่ย แล้วประเด็นบวกเข้ามาเป็นระลอกแต่ไม่ได้หนัก ประเด็นบวกไม่ได้หนัก rebound ก็จะไม่เยอะมาก ก็จะไปติดต้าน 34,250 อยู่ดี เอ้ย 215
500ไม่เห็นแล้วเหรอครับ <chuckles>
500 ต้องอาศัยค่าเงินบาทต้องกลับไปด้วย บาทต้องกลับไปเหนือ
อ๋อครับ
35.90 ด้วย แต่ถ้าเกิด spot ขึ้น แต่บาทแข็งก็ดึงราคาอยู่ดีค่ะ
อืมโอ้โฮเดี๋ยวนี
ต้องอาศัยค่าเงินบาทด้วยประกัน
้ คุณวิโรจน์ใช้33750นี่ต้องโชคดีมากๆแล้วเหรอครับโอ้โฮ
เป็นช่วงระยะสั้น
ราคาแข็งมากเลยนะ ราคาแข็งมากๆอืมๆๆๆๆ
เป็นช่วงระยะสั้นค่ะ เพราะถ้าเกิดเราจะเล่นเทรนอย่างเงี้ยที่เขา
คนไทย
sideway up ในราคาไทยช่วงสั้นเนอะมันจะมีกรอบสั้นกรอบกลาง เราต้องบอกว่ากรอบสั้น range เขาจะอยู่รอบที่แล้วเราบอกว่า 34,000 33,900ใช่ป่ะอันนี้มันจะมีหย่อนเพราะว่าค่าเงินบาทเขาแข็งค่าขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็จะหย่อนมา750แต่ range ข้างบนน่ะยัง350 250เหมือนเดิม
อ๋อโอเคก็
ค่ะ
<tsk> โอเคนะก็ยังพอกัดฟันได้ <chuckles> ถูกไหมครับ
เล่นรอบค่ะกับฟันเล่นรอบระยะกลางก็ gap ไม่เยอะระยะกลางจะแก้ gap ประมาณ400-500แค่นั้นเองแต่หวังเยอะกว่านี้ต้องรอรอบพักฐานของ
อืม
Gold Spot
อืมก็ดึก
หลังตรุษจีนไปหรือไม่ก็เฟดเขาไม่ลดดอกเบี้ยเดือนมีนาเราจะเห็นรอบพัฒนา gold spot ได้มากขึ้น
อืมอืมโอเคงั้นเดี๋ยวใกล้ๆถึงช่วงนั้นค่อยมาคุยอีกทีแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้จะมีข่าวแรงๆหลายข่าวก็ต้องวางแผนรับมือกันดีๆนะครับข้อมูลคุณวิโรสินีบอกแล้วว่าวันนี้รอดูก่อนเลยครับ action จากทางสหรัฐว่าจะเป็นยังไงต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับถ้ายังไม่มีท่าทีอะไรมากมายทองคำก็อาจจะ rebound ขึ้นไปเล็กน้อยเพื่อจะลงต่อนะครับส่วนตัวเลขการจ้างงานประมาณการออกมาต่ำนะครับถ้าออกมาดีกว่าที่ประมาณการก็อาจจะกดราคาทองคำได้อันนี้ต้องวางแผนกันดีๆเลยละครับต้องขอบคุณคุณวิโรจน์ ศิริสดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลรวมถึงช่วยกันวางแผนการลงทุนทองคำในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ